สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสอนการติดตั้ง Bootstrap และการป้องกันข้อมูลด้วยรหัสผ่านใน file zip นะคะ Bootstrap นะคะ มันก็คือ Front End Framework ที่จะช่วยให้เราเขียนเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปติดตั้ง Bootstrap กันนะคะ โดยเราจะเข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ Get Bootstrap นะคะค่ะ เข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด Bootstrap นะคะ คลิกดาวน์โหลด Bootstrap อีกรอบนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเน็ตเร็วก็จะดาวน์โหลดสำเร็จเร็วนะคะ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะคะค่ะ โฟลเดอร์ที่เปิดขึ้นมาก็จะเป็น file zip นะคะ เราทำการแตกไฟล์นะคะ แล้วก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอโฟลเดอร์ย่อยอีกสามโฟลเดอร์ที่จะชื่อโฟลเดอร์ว่า ซี เอส เอส Font จี เอส นะคะ เราจะทำการ Copy สามโฟลเดอร์นี้ มาไว้ที่โฟลเดอร์ที่เรากำลังจะสร้างนะคะ โดยเราจะสร้างไว้หน้าเดสก์ท็อป คลิกขวานะคะ มาที่ New ก็โฟลเดอร์ แล้วก็ทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์นะคะ ในที่นี้เราตั้งชื่อว่า test นะคะ ค่ะ แล้วก็สามโฟลเดอร์นี้มาไว้ในโฟลเดอร์ test นะคะค่ะ แล้วก็เป็นนี้ค่ะ ในสามโฟลเดอร์นี้ก็จะมีส่วนย่อยๆเข้าไปอีกนะคะ ต่อไปเราจะทำการทดลองนะคะ ในโปรแกรม Dreamweaver ซี เอส หก นะคะ เราจะคลิกไปที่ เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ เลือกโค้ดตัวนี้นะคะ เราจะทำการ Copy Code ค่ะ ในตัวนี้นะคะ เราคลิกเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดูเมนูด้านขวามือ ก็จะมีเมนูต่างๆ แต่เราจะเลือกที่ Basic Template นะคะ แล้วก็จะมีโค้ดขึ้นมาค่ะ ก๊อปโค้ดตัวแรกเลยค่ะ ไปวางในโปรแกรม Dream นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราวางโค้ดเสร็จเราก็จะทำการ preview in นะคะ นี่ค่ะ preview in Spark หรือกด เอฟ สอง ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทำการเซฟนะคะ เราก็จะไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ในโฟลเดอร์ test แล้วเราก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อ index เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ค่ะ แล้วก็เซฟเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องมา preview ดูอีกรอบนะคะว่าได้หรือยังคะ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเสร็จนะคะในส่วนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสอนการป้องกันข้อมูลด้วยรหัสผ่านใน file zip นะคะ ถ้าเราพูดถึงการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล เราก็จะนึกถึงการตั้งรหัสหรือ password นะคะ เพราะการตั้งรหัสผ่าน password ก็จะช่วยการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลจากบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ แล้วเข้าแต่ในหน้าที่นี้เราจะเลือกที่ไดรฟ์ D แล้วเข้าโฟลเดอร์ตัวนี้นะคะ คลิกขวาค่ะ เลือกตัวนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเลือกชนิดไฟล์ที่เราต้องการนะคะ เราจะเลือก file zip นะคะ แล้วก็ set password ค่ะ เราก็ใส่ password ตามที่เราต้องการนะคะ แต่อย่าใส่ password ที่ง่ายเกินไป เช่น วันเดือนปี เบอร์โทร อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ แต่ในที่นี้เราจะตั้งเป็น เค เค เอ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ กดโอเคอีกรอบนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ file zip เราจะตรวจสอบนะคะ ว่าถ้าเราเขาคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตมาเข้ามันจะเข้าได้ไหมคะ เราก็คลิกขวา แล้วก็ Extract to ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะให้ใส่ password ถ้าใส่ password ผิดเช่นนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเตือนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการตั้ง password ค่ะ